สวัสดีครับ หลังจากเพื่อนๆถามผมมาหลายคนนะครับว่าผมทำนาจริงหรือเปล่านะครับว่าผมเห็นผมลงคลิปว่าไปทำนานะครับ นี่ครับผมนี่คือวิถีของผมครับวันหยุดครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้านานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องลากเครื่องเอาไปก่อนนะครับ จากบ้านผมนะครับ ไปที่นาผม จากบ้านจากบ้านไปนาก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณสักสามกิโลนะครับ สามสี่กิโลประมาณนี้ ประมาณเอาเดาเอานะครับ นี่ครับผมเราก็ลากเครื่องมาถึงแล้วนะครับผมนี่คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าท่าสูบน้ำนะครับผมมาถึงก็ไม่รอช้าครับผมทำการเอาเครื่องลงนะครับ เราก็ปลดอีกเครื่องนึงออกก่อนเพราะว่าอีกเครื่องนึงเราจะต้องไปสูบตรงทางเข้านานะเฮ้ยเฮ้ยไหลไหลแหมหนุนไว้ก่อนหนุนไว้ก่อนลองไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาคนเดียวด้วยเดี๋ยวจะเกมเพราะว่าเราต้องเอาเครื่องใหญ่ลงก่อนนะครับเพราะเครื่องใหญ่มาสูบลงด้านในนะครับเครื่องใหญ่จะสูบอยู่ตรงทางแม่น้ำนะครับเอาก็เอาเครื่องลงนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลลงแม่น้ำแล้วมั้งอ๋อไม่ลงครับนี่ทำการตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการปั่นครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูแรงดีไหมดูเฮ้ยแก้วแก้วแก้วเฮ้ยอืมติดแล้วครับควันท่วมไปดิควันท่วมไปดิควันท่วมนี่ปรับระยะคันเร่งโดยลวดให้คันเร่งอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับน้ำออกมากออกน้อยนะครับพอเครื่องเร่งได้ที่แล้วเราก็มาทำการขันชะเนาะนะครับเพื่อให้สายพานมันตึงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้เดี๋ยวจะหาว่าโม้เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทำเองนี่นี่ดูดูทำเองถ่ายเองนักเลงพอเป็นไงลงเองด้วยคลิปอะไม่อายด้วยเป็นไงลงแบบด้านๆไปเลยได้ที่แล้วไอ้หนูไปเร่งมากดูดูแล้วเดินงงอะไรอ่ะอ๋อเอาก้อนหินดันล้อไว้หนุนล้อไว้ให้มันเฮ้ยสายพานเต้นดันไว้ให้มันตรงนะครับไม่ให้มันขยับไปด้านหน้านะครับเราก็มาเช็คขันชะเนาะอีกทีนึงให้มันอยู่ในให้สายพานอยู่ในระยะความตึงที่พอดีนะครับผมก็มั่วๆไปนะครับอ่าวิถีทางบ้านใครทำยังไงก็แนะนำมันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นี่แอกซะด้วยนะมาคนเดียวเสร็จแล้วก็ย้ำหลักลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแรงดีนะตอกทะลุปูนเป็นไงอ่าเช็คความเรียบร้อยเดี๋ยวพอเราเช็คความเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับอ่าสายพานน้ำอะไรออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการทดน้ำเข้านานะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปทดน้ำเข้านากันครับอ่าเช็คระยะคันเร่งอีกทีนึงทำไมไม่พอดีเหรอเฮ้ยเอาให้ดีนะคันเร่งผมจะเป็นลวดนะอยากเร่งมากเร่งน้อยก็หมุนลวดเอาเลย โอ้โหแอคซะด้วยไม่ไปสักที อ๋อเติมน้ำอ่ะไป นี่ครับมาถึงขั้นตอน น้ำมาเข้านาแล้วครับเราต้องมาทำการทดน้ำกลางคลองนะครับเพราะว่าไม่ให้มันเลยไปด้านหลังนะครับเพราะว่าเราสูบคนเดียวนะครับเพราะถ้าเลยไปด้านหลังน้ำจะไม่เข้านานะครับ นี่เป็นไง เปียกไปสิ เรียบร้อย นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ทำการ อ่าเปิดน้ำเข้านานะครับนี่ทุ่งนาของผมก็จะประมาณนี้หญ้าก็จะรกๆหน่อยนะครับ ข้าวดีดก็จะเยอะหน่อย คือคราวนี้ผมไม่ได้ดำนะครับผมหว่านเอานะครับนี่เป็นไงวิถีช่างใหม่ อายุน้อยร้อยอาชีพนี่น้ำเริ่มเข้าแล้วครับน้ำเริ่มมาครับ
เขาตั้งกันได้เจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงใหม่ตั้งกัน
เขาตั้งกันเช้าผมตั้งเที่ยงอ่ะ
สี่โมง สิบโมงเช้าสิบหรือสิบเอ็ดไม่รู้ละ
ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับ
ไม่รู้